ไม่ไม่ไม่เราจะไม่เห็น
Insanity ป่ะ อ๋อเหรออืมก็ก็ใช่ไงเราไม่เห็นเราเราจะอธิบายได้ไงวะ
ก็ก็อ่ะหมายถึงเราอ่ะไม่เห็นแกอธิบายสิแผ่นดี
อืมอ๋อหมาย อ๋อจะให้อธิบายอะไรอะ Nightmare กับไอเนี่ยเหรอหรือ หรือ Challenge Mode
เราคุยกันไม่รู้เรื่องหรอวะ
ห้าพันอ่ะ
<laughs>
ห้าพันอ่ะ
อ๋อห้าพันเหรอ
อืม
ก็ต้องก็ บอกผีมันจะช้าแต่โอกาสโกรธมาก แค่นั้น ก็คือแค่หาให้ได้ว่า type of ghost คือก็คือหาให้ได้ว่าเป็นผีที่อะไรประมาณเนี้ยที่แคมป์วูดได้เงินห้าพัน
อืม
ต่อเมื่อบรรลุสามอันนะ
พี่อา เอา crucifix ออกได้ไหมอ่ะผมมีเยอะ
<sighs>
นะคะ
อ่ะ
แดงแดงเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่แอลใส่ของคนเดียวไปเลยเนี่ยไม่แบ่งเพื่อนใส่เลย
หรอ
ใส่ไปเลยไม่ต้องแบ่ง <laughs> ตายก็จะได้เสียตังค์อยู่คนเดียว
เออช่างมันเถอะ เออช่างมันเถอะตามนี้เลย
เงินผมเยอะ
ไป
มันก็ผมเป็นก็ผมเป็น
สรุป
host เนี่ยผมเซตไว้แล้วอ่ะเอาไงอ่ะจะไป Insanity ไหมหรือจะเล่นธรรมดาก่อน
เออเห็นไหมล่ะ อันนี้คือ อันนี้คือธรรมดาหรือ Infinity
นี่พูดผิด พูดผิดพูดผิดจะไปธรรมดาหรือว่าจะไปแบบแคมป์บูดได้เงินห้าพัน
Camp Wood ต้องทำอะไรนะ
ก็แค่หาให้ได้ว่ามันคือผีที่อะไร
กับผี
อู้ Camp Wood มีกลัวอะไรวะ
คือ ผีมันช้าแต่ผีมันเกรี้ยวกราดมาก
จริงดิ จะเกรี้ยวกราดกว่าปกติเหรอ
อืม เออน่าจะลองดูก็ได้มั้งก็แค่เสียเงินกูเนี่ยเสียเงิน
ลองดิ เราแค่ตาย
เออไป apply ไป challenge mode เลยนะเว้ย
Challenge not not cost good luck ฮะ no cost อ๋อ ready ใหม่ โอเค
อ้าว ก็คือ no cost คือไม่มีของให้กูเหรอหรือยังไง
เออ เอาลองลอง
อ้าวอ่ะอ่ะลอง
อ่
เฮ้ยมันใส่
ลอง
า
ไม่ได้เหรอ
เอ
เออมาใส่
เฮ้ยมันไม่มีของแม่
อ เร็ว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 
ไม่มีของแล้วไม่ใช่แล้วจะให้กูเดาเป็นผีเหี้ยอะไรได้
แล้วมันจะได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
เออ challenge เก
โอ้ยิ
น
เอ้ยมี
เฮ้ย
ของเวลหนึ่งวะ
ไหนอ๋อ กูถามจริง
โอ้โห
โอ้ไฟฉายอันนี้ <laughs> ไฟฉายอันนี้ <laughs> โคตรมืดเลยโอ้โห
โอ้ยกูถามจริง
เหมือนไม่ได้เปิดอ่ะ
เหี้ยชา ถ้ามึงมาสภาพเนี้ยมึงอย่ามาอะไรเงี้ย
โอ้อะไรก็ได้อ่ะไฟฉายมันยังกากเลย
กูเอาอะไรไปดีวะ
โอ้ไฟฉายอย่างส้มอ่ะโอ้ย เป็นโอ้เพื่อน
เหี้ยเลย
เราจะหาหลักฐานยังไง
กลัวแล้ว อุปกรณ์กากกลัวแล้วเนี่ย
เอาไอ้นี่มาก่อนแล้วกัน
โอ้โหเทอร์โมมิเตอร์ดูยากด้วยอี
เอ้ากูเอาไปเถอะ
เอ็ม เอฟอยู่ไหนอ่ะ
อี เอ็ม เอฟ รอไปแล้ว อี เอ็ม เอฟอันนี้เราดูได้
เดี๋ยวเราเอาไปด้วยได้ไหม
ดูมาครึ่งชีวิตแล้ว อี เอ็ม เอฟ อันเนี้ย
งั้นเราไม่เอา
มัดติ๊กกับ
แล้วเอาไหนเอาไปวะ
กล้องไปนะรอบเนี้ยยังไม่เอากล้องไปน้องไปโยนเอ้ยไม่ไม่ไม่ดีกว่า
ถามจริงกูจะหาเจอเหรอว่า อี วี ดี มันอยู่ไหนต้องเอาวัดอุณหภูมิไปหนึ่งอัน
เราเอาไปเราเอาไป
โอเคงั้นก็
งั้นเอฟไม่เอาไปดีกว่าเอากล้องแล้วกันจบ
เสียงคิด
ไป
ไป
แล้วกล้อง
แป๊บ
เหี้ย
ถ่ายแบบ slow motion
โอ้โหแล้วกูเห็นมากแล้วผีโกรธแล้วก็ไม่มีใครอยู่นี้ด้วยก็เอาตัวรอดกันเองแล้วกันเนาะ
เซต
ใช่
อย่าไปกลัว
ขอ setting ก่อนนะ
แคนดี้ไม่เสียค่าของเลยนะ
เออไม่เสียเฮียอะไรเลย เอาแล้วอีเหี้ยเนี่ยนึกออกยังว่าจะเอาอะไรไป
ไม่ไม่ผม setting แป๊บนึงผมบอกอยู่นี่ไม่ได้ยินเหรอฮัล
เนาะ
ไม่
โหล
ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ขอขอ setting แป๊บนึง
เราต้องทำให้หน้าจอสว่างกว่านี้ว่ะเพื่อนเพราะไฟฉาย
ไม่อย่าขี้โกงดิอย่าขี้โกง
ไฟฉายมันเยี่ยมากนะไฟฉายมันเยี่ยมมากนะ
ไปเน็ตเท่าไหร่ล่ะ
บัตเน็ตสองร้อย
ไบเนตสอง
เออสองร้อยผม
ไปเลย
ร้อยว่ะ
สองร้อยเจ็ดผมสองร้อยเจ็ดอะ
โอ้คุณโกงไปเจ็ดอันนะผมเอาบ้างเจ็ด
<laughs> เออสองร้อยเจ็ดมันเลขดีเนี่ยเห็นปะ
อ่ะสองร้อยเก้าแล้วกัน
เอออะไรวะเคทับทำไมเนี่ย
ผมสองร้อยยี่สิบห้านะ
เอานะหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสามเปิดทีวะ
ยังไม่เปิดไม่ได้อ๋อ
โอ้ตาย
ผมหยิบ crucifix มานะแล้วผมวาง crucifix ตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลย
โอ้มืดมากเลยเพื่อน ไม่รู้ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
ตรง
ตรงไหน
เฮ้ยเจอกระดูกกระดูกลอยได้
นี้เลย เปิดไฟยัง
เปิดไฟแล้วเร็ว
เอากล้องมาก่อน
ๆแล้วที่ซ่อนเราตรงไหนเนี่ย
ต้องหา ghost orb หา ghost orb
มันมีที่ไหนล่ะที่ซ่อนอะเฮ้ยผีหลอก
เหี้ย ยอก
เฮ้ย
โอเคมันแค่หลอกกระจอกกระจอก
โอเคผีน่าจะอยู่ตรงนั้นผีน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละเชื่อเรา
กล้องมันมองอะไรไม่เห็นเลย
เหี้ยก็ยังหลอกอยู่สัตว์
เอา
โว้ยเอ้ย
กล้องเป็นอะไรอ่ะใครเอากล้องไปอ่ะ
อะไรเนี่ย พี่
เฮ้ย
ทำไมมันมา
อ๋อ
สี่
แต่กล้องอะ
ตรงนี้มีสี่ตรงตรงแฟเอ้ยแคมป์กูเนี่ยสี่ สี่กับห้าเลยนะเว้ย
เพื่อนตรงนี้เปิดไฟหน่อยดิ
เหี้ย อุ้ยเหี้ยเหี้ยมันอยู่ตรงนั้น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 
เฮ้ยมันปิดประตูปิดประตูปิดประตูปิด มันวิ่งมันวิ่ง
เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมถ่ายรูปได้ปะ ถ่ายแชะ
มันหยุดยังเปิดประตูให้หน่อยหนีผีอยู่
เจ้าผี วิ่งมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ มันวิ่งตามอยู่ เปิดเปิดได้ยังวะไม่ได้อ่ะเปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เหี้ยโอ้โห
มันตามพี่แอร์เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
มันตาม มันตามกู
เสร็จแล้วเพื่อนเปิดได้แล้ว
ทำไมมันดุจังอ่ะ
โอ้โหแล้วฝนตกกูจุดไม้ขีดไม่ได้โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยทำไมมันดุจังวะ
ก็เขาบอกแล้วว่าผีโหดแต่เมื่อกี้เราเดินไปตรงเต็นท์อ่ะมันอีกไปประมาณสามสี่
อ๋อ
โล
จะไม่โหดได้ไงอะ sanity มันศูนย์เริ่มต้นศูนย์ปะ
Sanity เหลือศูนย์
ฮะ
เรามียานะหรือ sanity เริ่มต้นศูนย์เหรอเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ
เอ๊ะ เออไม่ได้ดูเหมือนกันวะ
น่าจะใช่ปะ
ฮะถึง
อุ้ย cleansing area เราว่าตรงเต็นท์เพื่อนไป
โอ้
clean ก่อนเลยไหม
แป๊บนึงดีเอาของไปวาง
แล้วก็เอา crucifix ไปวางไว้ตรงเต็นท์ด้วย
ยังไม่ได้ทัน กูกูยังไม่ไม่ได้ทัน ทำอะไรเลยเฮ้ยขี้โกง
กูแดกยาแล้ว
กินด้วย
ไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นไหมโอ้โห
ไม่ขึ้นเลยศูนย์
ไอ้เหี้ย
กินกันไปทำไมอะเปลืองที่เป่งเลย
แล้วกูจุดไฟกูจุดเทียนไม่ได้ด้วยเมื่อกี้กูโอ้โหเหี้ย
ไปจุดไฟดิ มืดมากเลยยังไม่ได้เปิดอะไรเลยไปเร็ว
เอ้ย
เข้ามาอยู่ด้วยกันเฮ้ยแต่ผีวิ่งไม่เร็วนะ
ถือ crucifix ไปถือ crucifix ไปก่อน
ผีวิ่งไม่เร็วนะเราเราวิ่งรอบเต็นท์ก็
ถือไปเลย
ก็ไม่ไม่โดนผีกัดหลังอะ
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนของเราหายไปหนึ่งอัน
ผม เอาเกลือเอาไฟฉายมาละเอาใหม่
เอ้า ของอะไรหายไปวะ
ไม่ขีดป่ะ
อะไร
ถือ อี เอ็ม เอฟ สองอันมึงอะไรของมึงเนี่ย <laughs> หล่น
โอ้โหอีเวฟอันแรกด้วยนะ
อย่างหล่อนเลย
เราจะสู้อยาก
เอาไม่
มันวิ่งช้าใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยมันฆ่าเราได้
กูโยนในนี่
คิดว่า
ยากใช่ปะ
คิดว่าช้าเพราะว่าพี่วิ่งวนสองรอบยังไม่โดนฆ่าเลยมันถ้า
ใช่กูก็วิ่งวนแบบกูวิ่งชนประตูด้วยแล้วกูเปิดไฟยังนะเปิดละ
โยเจนไหมเนี่ย
ไม่นะไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ
ถ้าดิโอเจนต้องเห็นกว่านี้หน่อย ไอ้เชี่ยปิดอีก
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ปิดอีกแล้วเหรอ
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา
ไปไหนวะ
ยายาแพนดี้แพนดี้ตามกูมา เอ้ยเต็มหลังกูเลย
ไอ้เหี้ยตามกูจะไปเนี่ย
จัดจัด ตามเรามา หยุดผีหยุดใครตายอ่ะ
ไม่มี
ทำไมไฟยังกระพริบอยู่อ่ะ
ไม่ ตามกูวะ
มันวิ่งตามผมมันวิ่งตามผม เหมือนไวโอเลตจะไม่มีมันเนี่ย
เฮ้ย ไหนอะน้อง
เราว่ามันอยู่เราว่ามันอยู่ตรงเต็นท์เนี่ย เดี๋ยวกูไม่รู้ละกู
อุ้ยแต่มันวิ่งช้านะเฮ้ย
เฮ้ย
กูวางละ
ปิดอีกแล้วเหรอ
วิ่งช้า
ยังยังยัง โอ้โหรอยเท้ามันอันเดียวอ่ะ
เฮ้ยรอยเท้าอะ
ไม่ไม่อันนี้ผมถ่ายตอนนั้น
ไหนอะ
เมื่อกี้มันเกิดตรงเต็นท์นะ
ใช่ไหมเนี่ยผมมาวางตรงเต็นท์แล้วเอา crucifix มาวาง
ใช่
พกมา
แต่ตรงเต็นท์อุณหภูมิสูงอะเพื่อน
อ๋อเหรอแค่ไม่ได้เหรอวะ ฮะ
อุณหภูมิอะมันปิดพูด
นี่นี่ผมเห็นผมเห็นควันผมเห็นควันผมเห็นควันอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้แหละ
โอเค crucifix ใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ไม่ไม่เข้าเต็นท์เอาออกมาไม่เข้าเต็นท์
crucifix ก็วางหน่อยน้องพกมาเปล่า
งงงว่ะ
เนี่ยวางนี่
อุณหภูมิมันดูยากว่ะเพื่อนกูขอโทษ
เนี่ยวางทับหนังสือเนี่ย เออ อีเนี้ยผมวางไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเราต้องเอาของมาวางอีกไปพร้อมกันไหมอะ
ไอ้เชี่ย
ไม่เยอะ
ตาย
นะไปเตยตายเหรอ
วิ่งชนผีเออ
โอ้ยเอ้ยกู
แล้วมีใบเตยตาย
กูเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเตยตามมา
ใช่ใช่ เราผี
เยี่ยมกับตัน
เฮ้ย
อยู่ตรงเสา
กับ
มันเพิ่งหลอกมันมันเพิ่งฆ่าพี่ใบเตยแล้วมันหลอกสิบต่อเลย
เพื่อน ผีอยู่ตรงเสาตรงกล้องกล้องวิดีโอน้องอ่ะเพราะว่าเราเลี้ยวซ้ายมาตอนแรกอะเราวัดอุณหภูมิอยู่
เสา น้องเราต้องเอาอิน
แล้วเราเลี้ยวซ้ายมาก็เลยโดนบีบคอ
เรา เราเราต้องเราต้องเอา incense ไปเคลียร์ก่อนน้องแล้วก็
ไม่ได้เอาไป
แล้วพี่ถือมามันหล่นอยู่ตรงแถวแถวนี้แหละแถวศพพี่นี่แหละ
น้องต้องเอา crucifix เหี้ย
แต่ทำไมตายไกลจังอ่ะ
โอ้ไหวเหรอ
น้อง
เฮ้ย
มันมัน
เอาไม่ขีด
มันปาหมี เพนดี้เราว่ามันอยู่แถวหน้าเต็นท์ว่ะ
ตามอี เป็นไหนอะ
เต็นท์แดงตรงศพเรา
เมื่อกี้มันเพิ่งฆ่าพี่ใบเตยไปมันยังมันยังหลอกสิบต่อเลยนะเปิดประตูได้ปุ๊บแล้วมันตามหลังมาเลยอ่ะเป็นดีเราออกข้างนอกมา
อ๋อ กูกูถามหน่อย กูถามหน่อยว่า จะมีใครที่ไหนที่แบบ เรียกว่าไงวะ
ลองดู <laughs> evidence อะไรก็ไม่ได้
กู ตั้งสติก่อนแล้วกัน
มันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ต้องไป clean area ช่างแม่งก่อน
อี เอ็ม เอฟ ก็เหมือนไม่ดังเลยอะ
ถอยก่อนไหมเอาเอาพี่ปีเตอร์กลับมาไหมเอายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาเร็วพี่เป็นผีพี่ดูดูได้ลองชุเออสวย เอาเอาอุณหภูมิมามาวัดแถว
โอ้โห
อยู่ตรงไหนไปเตยเต็นท์ไหน
ศพเราอะ เต็นท์หน้า
อืม
เต็นท์แดง มันปาตุ๊กตาหมีอยู่ตรงนี้
อุณหภูมิมันก็เป็นอันแรกไหมคะ
ตรงนี้ใช่ปะ
เนี่ยเนี่ยเออลองลองคีนดูดิ อย่าเดินไกลดิเพื่อน
นี่ไงเดินรอบเลย
เฮ้ยตรงนี้จริงตรงนี้จริง
ตรงนี้ จริงใช่ปะน้องย้ายของย้ายของ
clean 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 area ผ่าน ละแวกนี้เลยเราว่า
เกลือหมดแล้วอ่ะ
น้องเอามุมกล้องใส่เนี่ยเกลือมันก็เหยียบเกลือเรามีน้อยเลยเหรอ
เร็วย้ายมาให้หมด
น้องเทเกลือ ตรงศพเรา โอ้โห ยู วี ใครจะไปดูได้วะ แต่ลักษณะผีไม่ได้วิ่งเร็วไม่ฟ้าตัดพวกผีตระกูลวิ่งเร็วออกไปเลย
มา ไม่มัน
โอ้โห
อ่าเถอะ
มันเป็นมันเป็นเงื่อนไขว่าจะไม่วิ่งเร็วอยู่แล้ว
อ๋อเหรอเทอร์โมมิเตอร์เราเนี่ยเอาไปวางดิเนี่ย
อืม เฮ้ยต้องเอาสมุดอีกเล่มว่ะมันมันไกลมาก
มันเล็กไปอ่ะ
น้องเอาเทอร์โมมิเตอร์ตัวพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ทำเหมือนไม่เคยเล่นของระดับนี้กันเนาะ
โอ้โหมันยากจริง
สมุดกูหายไปไหนเล่มหนึ่งเหี้ยมี spirit box ใครอยากจะไป call กับมึงไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหวหรอก
<laughs> น้องลองดูดิมี
โอ้ย
DOTS มีอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลยมันหมุนกล้องก็ไม่ได้
น้องเอากล้องวางใกล้ไปหน่อยอ่ะ <laughs> กล้องมีเยอะแยะวางอีกมุมดิ
มึงมึงวางซะแบบมึงจะมึงจะเห็นหมีภูอะไรก่อนนะ ของแม่งกาจริงแต่ก่อนกูผ่านมาได้ยังไง
กากจัด เออเมื่อก่อนเราเล่นกันได้ยังไงโอ้โหตายเลยเวรกรรมแท้
เราเล่นหมวดง่ายไม่ใช่หรอ
professional วะ
ไม่แต่ก่อนไงอันนี้มันยากไป
อันนี้มัน
ไม่ยากอ๋อแค่ตายเลย
ไปสองแล้วกัน
แค่เสียขวัญพี่
เฮ้ยกูเห็นกูเห็นช็อตกูเห็น dot คิดว่าเห็น
รอดเหรอ
dot นะเว้ยเออเหมือนเห็น dot เหมือนเห็นเขียวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นผีไม่น่าเห็นใช่ป่ะเราอะเราเป็นผีเราไม่เห็นไงมันปาข้าวของใหญ่เลย
เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เหมือนเห็น dot เลย กูต้องเอาหนังสือมีเล่มเดียวเหรอวะ
หนังสือไปไหนอ่ะ
หนังสือมันกระจายอยู่แถวเต็นท์ไปไหนแล้วล่ะเก็บมายังอะ
ไหวเหรอ
กูไปแล้ว
มาเร็วเข้ามาตายก็ตายกันให้หมดไม่เสียของ
ไปก็ไป งอ
เออจะได้เริ่มใหม่ไม่ต้องกลัวมากมัน
แต่แสดงว่ามันมันให้เอ้ยนี่ไงหนังสือก็อยู่ตรงศพเราอะ
ใช่ไงแต่เรารู้สึก
ตุ๊กตาขยับ
ปาตุ๊กตาใหญ่เลยอะ
ว่า
น้องขยับกล้องหลายๆมุม หน่อย
Hi are you here? Give me a sign.
ไปเอา
Show me something. What do you want? What do you want?
อย่าลืมดูเทอร์โมมิเตอร์นะคะ
น้องดูเทอร์โมมิเตอร์เด็กมีหลายอย่างบนมือเนี่ย ไปหนี
กระพริบหนีหนี
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวดูผีก่อน อย่าเพิ่งวิ่งกันเร็วอย่าเพิ่งวิ่งกันเร็วผีอยู่ตรงแคมป์ผีอยู่ตรงแคมป์อยู่
มันเดินมา มันเดินตามมา
ไม่ไม่ไม่ผีอยู่เต็นท์เขียวไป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 ผีเต็นท์เขียวกำลังเลี้ยวขวา เดินไปน้องน้องเดินไป ผีเดินช้าจริง ผีเร็วเร็วเร็ว ผีกำลังเข้าเต็นท์ผีกำลังเข้าเต็นท์เดินวนรอบแคมป์ไป
อืม
โอ้โห กูเหมือนมาเป็นไกด์
อืม
จะรู้ไม่ได้ผีอะไรเนี่ย ปลาข้าวปลา
อืม
เหี้ย
ของจบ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 ผีจบ
หมดแล้วปะ
มันจะหาอะไรได้ ดอทดอทจริงมีดอท
เห็น dot เห็น dot กูเห็น dot จริง
โอเคดอทหนึ่งมันปลาของเก่งมากเลยน้องดูอุณหภูมิตรงศพพี่หน่อยดิ
เฮ้ยเออเปิดแล้ว
ยังไม่ติดลบ
พี่ออก ไม่ติดลบหรอ
อืม
โอ้โหแล้วเหยียบเกลือเกลือหมดจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเกลือเกลือเกลือ
มีดอท
เกลือต้อง รีบเอามา
Hi, are you here? Give me a sign.
พี่แอร์เดี๋ยวไปเอาเกลือก่อน
Show me something. What do you want? Talk to me. Hi, are you here? Give me a sign. Show me something. What do you want? พูดถูกไหมเนี่ย Hi, are you here? Give me a sign. Show me something. What do you want? Hi, are you here? Give me a sign. Show me something.
มันชอบปลาของ
What do you want? Talk to me.
เฮ้ยไปเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกูวางเกลืออีก
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
ตามกูมาแน่ๆ ไปละ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปละ
เอาเปิดได้เปิดได้มันหลอกเฉย
มัน มันหลอกมันหลอกมันหลอกไม่มีไม่ผีไม่มีผี ได้แค่ดอท
Crucifix กูจะได้ใช้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เกลือไม่เหยียบเลยวะ น้องเตรียมเออเออ ทำไมไม่เหยียบเลยวะตอนนั้นยัง
ๆโอ้โห
น้องไปไปไปโรยตรงเกลือใบเตยหน่อยนี่ไม่ได้เกลือใบเตยกูเดียว
เหยียบเลย
ไม่มีไม่มีแล้วหมดแล้วเกลือหายไปไหนหมดไม่รู้
ล้างใบเตย
แล้วดูโยนใกล้เลย จะหายไปได้ยังไงล่ะคะพี่ไม่ได้ใช้เลย
Hi, are you here? Give me a sign. Show me something. What do you want?
ควันยังออกปากกันอยู่ไหม
Talk to me. Talk to me. Hi, give me a sign. Show me something. What do you want? Talk to me. Talk to me. Hi, are you here? Give me a sign. Show me something.
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เก็บปะ
ไม่มีไม่มีไวเลส
พองพอง
ไม่มีอะไร
น่าจะไม่มีแหละมั้ง
Hi, are you here? Give me a sign. Show me something. What do you want? Talk to me. ไม่ดีวะ
ต้องเช็คอุณหภูมิอีกทีหนึ่งนะถ้าถ้าถ้าว่าง
ต้อง น้องหยิบหยิบอุณหภูมิเดี๋ยวก่อนนะ นี่
อุ้ย
เฮ้ยไป
โอ้
ไปไปไปน้องขวาน้องขวาเออ
ยมารุน
ทำไมพออยู่ใกล้มันจะสโลว์วะมันตามเพนดี้เพนดี้
ว้า
น้องอยู่ น้องรออยู่ที่แคมป์เลยอย่าเดินไอ้นี่มานะมันตามเพนดี้อยู่ ตามเพนดี้อยู่ เพนดี้วนแคมป์เหมือนเดิมเอ อ นั่นแหละ นั่นแหละ น้องอย่าวนเร็วไป
เออเดินอืมอืมอืม
เออ เห็นยัง เห็นผียัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห ของกระจุยกระจายเลย หมด หมด หมด
น้องดูอุณหภูมิเดี๋ยวนี้
เห็นไหม
ดูอยู่กำลังหา
ดูเลยดูเลยผีเพิ่งหลอก
ยัง
ไว้ที่ เออ ไว้ตรงรอง โอ้ มันเท่าไหร่อ่ะ
อย่าอ่าอ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะไอ้ยังยังไม่ถึงติดลบอ่ะมันน่าจะเยอะอยู่อ่ะดูยากมาก
เฮ้ยบดอดอีกแล้วข้ามผ่านใบเตยไปเลย
อืม โอเค วางตำแหน่งกล้อง เดี๋ยวค่อยไปดู Ghost Orb
เอางี้ไปดู Ghost Orb ก่อนดิ
ไปไปทำใจกันไป
เสี่ยงชีวิตให้น้อยๆหน่อยเออ
<sighs>
ไอ้เหี้ยหลอกอยู่นั่นแหละ
เหงาเลย ไม่ได้เล่นเลยกู มานั่ง <laughs> มาดู
โอ้โห
มาดู โอ้ ตา
มันจะเห็น Ghost Orb ได้ยังไงก่อนสภาพ
ย ทำไมอ่ะไม่เห็นเลยเหรอ
กล้องมันกากมากเลยอ่ะ
กล้องทำเป็นกล้องยู
ฝนฝนก็ฝนก็ตกกูเหลือจะเชื่อเอางี้
วี ได้ปะ
ผมดูที่กล้องแล้วมองยากมากมันมองไม่
เอางี้เมื่อกี้
มันมี quest อะไร
เห็นเลย
อ่ะมี DOTS ใช่
บ้างวะ Capture Ghost
ไหม มี DOTS แล้วก็มีตีนใช่ไหมมีตีน
ไม่มีตีนไม่มีตีนไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีอันต้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะหมายความว่ามันเหยียบเกลือถูกไหม
เหยียบ เหยียบ เหยียบ
อ่าเหยียบ
เหยียบเหยียบเกลือแสดงว่าอ่า
ตัดเวท
Wraith ไม่ใช่เพราะ Wraith ไม่มีตีนก็
แต่ก็ไม่เขียนสักทีปะ แต่สมุดกากก็อาจจะเขียนยาก สมุดมันเอาไว้ไหนเนี่ย แพนดี้
สมุดเจอเล่มเดียว
วางอยู่สองจุดเลยดิ
อ๋อเราเจอแล้วเหรอ
แป๊บนึงนะไม่มีอัลต้า
สมุดกลางอยู่ วางถูกใช่ไหมเนี่ย เอาเล่นเอากางเขนวางบนสมุดมันจะเขียนไหมเนี่ย สมุดเหมือนไม่เขียนแต่ก็ไม่ได้ปิดสมุดนะ
นะ ไม่ได้ไม่มีเยี่ย
วางไกลมาก วางโคตรห่างเหินเลยอีเล่มเนี้ย
เนี่ยมันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยมันต้องได้สักอย่างหนึ่งไงอ๋อผมเดาว่า
อัลต้าไม่น่ามีก็ลบไป
มีไลจู
โห ดีโอเจนเหรอ ไลจูอ่ะเล่นกับไฟไหม อายูโยไคโอนิ
อ่าเราว่าไม่มีเราว่าไม่มี อี เอ็ม เอฟ ห้าเพราะว่าไม่ใช่เวทตัด อี เอ็ม เอฟ ห้าออกก็เหลือยู
โอ้ย ถ้าตัดอี
น่าจะ
เอฟ ห้า ออกก็
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีเวทอ่ะมันมันมันจะมี
ตัดหลายตัวเกินไป
อี เอ็ม เอฟ ห้าไม่ได้ไง
อืม
แต่แต่ถ้ามี
ถ้ามีมันก็
ก็ยังไม่ได้เลย
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ
ก็จะเป็นโอดีกับไลจูได้นะ
เออ
เอาแต่ปลาข้าวปลาของเก่งเนี่ยอะไรเนี่ย
โอนี้อะไรเจอ
ตัวอะไรที่ชอบปลาข้าวปลาของอ่ะ
อืม
ไกด์
อืม
ไม่ได้ไง
ไม่มีค่ะเพราะเราตัดอูอัลต้าออกไม่มีตีนใช่ไหม
<laughs> อืม
เออ freezing บางทีออกท้ายเกม
อืม ใช่
แต่พูดยากเลยว่าจะเป็น Deogen อะไรไหมเพราะว่ามันแบบ
มันเดินช้าอยู่แล้วอะ แต่ก็รู้สึกเหมือนดีโอเจนนิดนึง
เออ
เพราะว่าตอนที่อยู่ใกล้อะ มันเหมือนจะช้ามาก แต่ใครจะเสี่ยงอยู่ใกล้วะ
ถ้าอยู่ใกล้มันช้านะ
ถ้าอยู่ใกล้มาช้าตอบ
อืม
Deogen เลยง่ายๆแล้วก็ไปเล่นใหม่
แต่แต่แต่มันเป็นเงื่อนไขของเกมนี้อยู่แล้วนะที่แบบว่า
เดินช้า
ผีจะเดินช้าแต่โกรธบ่อย
ไม่แต่ตอนที่อยู่ใกล้ๆมากๆมันจะเดินช้ากว่าปกติ
เออรู้สึกไหมพี่ก็รู้สึกนะแต่ไม่ไม่แน่ใจมากไง
ใช่ผมเห็นรู้สึกอย่างนั้นเพราะตอนแรกผมตกใจไงแล้วพอหันไปมองมันปุ๊บมันเดินช้าลง ตอนที่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อืม อืม
อืมอ่ะตอบเลยแล้วกัน Deogen แม้เราจะไม่ได้เฮียอะไรเลยก็ตามปะ
งานรีบเหรอ
โอเค
เอาก็เดี๋ยวใบเตยไม่ได้เล่น
งานถ้ามี Deogen ต้องมี
เดี๋ยวผมไปเอาไข่
Ghost Writing มี Spirit Box นะ
ไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นอะหรือจะให้ไป spirit box
มาดิมา Spirit Box นี่ไม่เสียอะไรเลยเร็วน้องมาดูนี่ด้วย
น้องถือเนี่ยมันด้วย
มาดูสมุดด้วย
ถือ crucifix มา
แต่ว่า <laughs> แล้วก็เอากล้องถือกล้องวิดีโอถ่ายดูอะไรเงี้ยด้วยมือ เอ อ
Hi are you here? Give me a sign
เฮ้ยเฮียไป
หลอกปะหลอกปะ
อึ่งอึ้งว่ะ
ไม่หลอก
ไหนวะมันอึ่งอึ้งอ่ะ
ไม่หลอกให้ปะประตูปิดปะ
ไม่หลอกอ่ะ
ไม่ปิด
อึ่งอึ้ง
Hi are you here?
Hi, are you here?
Give me a sign. Show me something.
Show me something.
What do you want?
What
ฮะ น้องไม่เข้ามาเหรองง
เขาหลอกอยู่ไงเขาเขาคือทิ้งกูก่อนเลย
น้อง
<laughs> Hi, are you here? Give me a sign. Show me something. What do you want? Talk to me. Hi, are you here? Give me a sign. ไอ้เหี้ยกดไอติ้ง
Ghost Writing เหรอเขียนแล้วใช่ไหมเพิ่งเขียนปะ
เออเขียนเขียนเขียนตอนไหนไม่รู้แล้วแต่กูเห็น มันเขียนเล่มใน
เอ้ยเพิ่งเขียนเพราะว่าเราก้มมาดูตั้งแผนที่ไปแผนที่ไปผีวิ่ง อยู่ไหนออกไปวิ่งขวาไปขวาไปยาวๆขวาไปเหมือน Deogen ว่ะ ขวาไปอีกขวาไปอีก เพื่อนตอบ Deogen เถอะ ขวาไปขวาไปผีกำลังตามอยู่บ้านนี้ ลงลงอ้อมแคมป์ไฟเหมือนเดิมเดินไป อย่าอย่าเดินเร็วมาก เอาไปอีกไปเลยไปเลยไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละได้มันเข้าแคมป์ไฟแล้วไปไปออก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 
เอ้ามาแล้วยังเล่นกันต่อเหรอ
น้องไม่มีแต่จะมาเปิดให้กูเลยไม่แม้แต่
แล้วน้องไปไหนแล้วมาทิ้งอ่ะ
กูกู
ก็ก็ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมไปเอาไข่หิว
อยู่ดี
ไม่ได้ยิน
ๆไม่มีใครได้ยินเลยจริงๆกูกูว่า
ไม่มีใครได้ยินเลย
เอาเหรอ
บุกเข้าไปเลยมี ghost writing
มี Ghost Writing
เดี๋ยวเจน
ผมว่า
แน่
เดี๋ยวเจนแหละ
เดี๋ยวเจนแน่นอน
ไป
ๆใช่นิสัยเหมือน
ประ
Deogen มาก
ประตูพังอ่ะ
ๆฮะ
นะ
น่ะเห็นพี่ใหญ่เห็นประตู
ตอบยังเดี๋ยวเจน
ประตูพังอ่ะ
ตอบ Deogen เถอะเพราะว่าตอนมันวิ่งเข้าแพนดี้มันวิ่งช้าลง
โอเคไปเฟส
โอ้แล้วผมจะได้ตังค์ไว้เนี่ย
ประตูพังอ่ะมันเปิดไม่ได้แล้ว
เสี่ยงชีวิตเลยเนี่ยมา
เออน้องไม่ไม่ตั้งใจเลยตะโกนเรียกกันแทบตาย
เอาเมื่อกี้ผมพูดอยู่ว่าผมไปเอาเอาไข่นะผมหิว
ไม่มีใครได้ยินจริง
ไม่
หิวจนมือสั่นแล้ว
จริงๆ อันนี้พูดจริงเลย
แล้วทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
ผมมีจังไดได้ยิน
นี่ไงเดี๋ยวเจนจริงด้วย
เฮ้ย แล้วเราตายเราไม่ได้แน่เลยใช่
ว่าแล้ว
ก็ไม่เป็นไรหรอกได้คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย สี่ร้อย
ได้โคตรน้อยเลยอะ
ไม่เห็นไหนห้าพันของคุณอะ
เขาบอก
สาม
ห้าของคุณคืออะไร
ต้องทำให้ครบสามอัน
ถามครั้งเหรออ๋อ
ทำ เออสามครั้ง
เฮ้ยแต่เดาถูกมันก็ต้องได้ปะ
อ๋อ